11 เมืองน่าเที่ยว ค่าครองชีพถูก วิวยุโรป และฟรีวีซ่าสำหรับคนไทย แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า เราจะมองข้ามประเทศเล็กๆ แสนน่ารักน่าเที่ยวอย่างนี้มานาน เป็นประเทศดินแดนสุดขอบของทวีปเอเชีย ที่มีบรรยากาศแบบยุโรปผสมกับโซเวียตอย่างลงตัวเป๊ะ และเต็มไปด้วยที่เที่ยวธรรมชาติทั้งป่า แม่น้ำ ภูเขา ที่สำคัญคือคนไทยยังไปฟรีอีกด้วย เพราะไม่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยาก อีกทั้งเรายังอยู่ได้ถึง 365 วันกันเลยทีเดียวเชียว แถมด้วยค่าครองชีพถูกเหมือนอยู่บ้านเราอีกต่างหาก อธิบายขนาดนี้แล้ว รีบมาทำความรู้จักกับประเทศจอร์เจียในปี 2025 ให้มากขึ้นอีกสักนิดกันดีกว่า ก่อนจะไปรับชมดิฉันก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์และไปรับชมกันค่ะ ประเทศจอร์เจียอยู่ตรงไหนของโลก จอร์เจีย หรือชื่อทางการว่าสาธารณรัฐจอร์เจียนั้น ตั้งอยู่ในทวีปเอเชีย ทิศตะวันตกติดชายฝั่งทะเลดำ ทางใต้ติดกับประเทศตุรกี อาร์เมเนีย ทิศตะวันออกจรดพรมแดนอาเซอร์ไบจาน ส่วนทางเหนือจะติดกับรัสเซีย โดยมีเทือกเขาคอเคซัสเป็นตัวแบ่งพรมแดนระหว่างทวีปยุโรปและทวีปเอเชียด้วยกัน และในอดีตนั้น จอร์เจียก็เคยเป็นสาธารณรัฐหนึ่งของสหภาพโซเวียตอีกด้วย 11 เมืองท่องเที่ยวไฮไลท์ในจอร์เจีย อันดับ 1 เมืองหลวงทบิลิซี เมืองหลวงที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์แบบเมืองเก่าไว้ได้เป็นอย่างดี ทั้งสีสันต่างๆ อาคารบ้านเรือนที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมของแต่ละยุค ที่สำคัญคือรายล้อมด้วยภูเขาสูงใหญ่สุดลูกหูลูกตา เป็นภาพที่หาได้ยากในเมืองหลวงอื่นในยุโรปจริงๆค่ะ ที่ทบิลิซี มีเคเบิลคาร์จากสวนไร้ ให้ขึ้นไปชมวิวแบบพาโนรามาบนป้อมปราการนาริกาล่าด้านบน ค่าโดยสารเพียง1ลารีจอร์เจียเท่านั้นค่ะ หรือถ้าหากเราคิดเป็นเงินไทย 1 ลารีจอร์เจียก็เท่ากับ 11.97 บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของทะเลสาบทบิลิซี ทะเลสาบเทียมที่รายล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์ของป่าไม้และเทือกเขา เป็นแหล่งปิกนิกยอดนิยมของคนที่นี่โดยเฉพาะหน้าร้อน ผู้คนจะมาชุมนุมทำกิจกรรมกันที่นี่เยอะมาก อันดับ 2 เมืองหลวงเก่าจอร์เจีย มิตเคตา อดีตเมืองหลวงในช่วงศตวรรษที่ 5 ของจอร์เจีย อยู่ห่างจากทบิลิซีเพียง 20 กิโลเมตร เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีภูมิประเทศอันสวยงาม อาคารบ้านเรือนยังคงความเป็นยุคกลางเหมือนเดิม มันถูกรายล้อมไปด้วยไร่องุ่นสายพันธุ์สำหรับทำไวน์ ที่นี่ยังมีโบสถ์ที่ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมถึง 3 แห่ง ได้แก่สเวติสโกเวลีแคทเทอรัล ซัมตาโฟรเชิร์ต โมนัสเทอรี และมิชชีจวารี ความพิเศษอีกอย่างของเมืองนี้ก็คือจุดบรรจบระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำอักราวีและแม่น้ำมิกวาริ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีสีต่างกันอีกด้วย กลายเป็นภาพแปลกตาเมื่อยามมารวมตัวกัน อันดับ 3 เมืองโบราณอุพลิชิเค เมืองถ้ำโบราณที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเช่นกัน ประมาณอายุแล้วน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยยุคหิน ที่มีอายุกว่า 3,000 ปีแล้ว เมืองนี้ใช้การสร้างโดยเจาะภูเขาหินจนลึกเข้าไปเป็นถ้ำ และมีการอยู่อาศัยกันจนเป็นชุมชนใหญ่ มีทั้งที่พักอาศัย ร้านค้า โบสถ์ คุก และอีกมากมาย รอบๆเมืองยังมีวิวเทือกเขาและแม่น้ำมิกวาริที่สวยงามด้วย อันดับ 4 หมู่บ้านจูท่า หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาในเทือกเขาคอเคซัส ที่ใครๆหลายคนยกให้ว่ามีความงามเทียบเท่าสวิสเลยทีเดียว ด้วยความที่มีวิวทุ่งหญ้าเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา ฉากหลังเป็นยอดเขาสูงใหญ่อลังการและมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี จึงทำให้ที่นี่เป็นจุดเดินเขายอดนิยมของนักผจญภัย มีที่พักทั้งแบบกางเต็นท์และแบบพักเกสต์เฮาส์ เป็นกระท่อมหลังเล็กๆกลางหุบเขาด้วย อันดับที่ 5 เมืองบนเทือกเขาคาสเบกิ คาสเบกิ ตั้งอยู่บนภูเขาคาสเบก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาคอเคซัสทางตะวันออกเฉียงเหนือของจอร์เจีย ที่ความสูงกว่า 2,170 เมตร ทำให้การมาที่นี่ต้องนั่งรถโฟร์วีลขึ้นมา หรือเดินตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ใช้เวลาราวๆ 1-2 ชั่วโมงก็ถึง โดยมีที่เที่ยวเด่นก็คือโบสถ์เก่าแก่เจอเกตี้ไตรนิตี้เชิร์ชที่สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 14 โดยมีด้านหลังเป็นแนวยอดเขาคาสเบกิอันยิ่งใหญ่เป็น background อันดับ 6 เมืองสกีรีสอร์ทกูดาริ กูดาริ น่าจะถูกใจสายเที่ยวหน้าหนาวเพื่อนอนเล่นหิมะเป็นแน่แท้ เพราะที่นี่จะกลายสภาพเป็นภูเขาหิมะขนาดใหญ่ไว้เล่นสกี และกีฬาฤดูหนาวทุกรูปแบบบนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 2,200 เมตร มันมีความยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้เทือกเขาแอลของฝั่งยุโรปเลยทีเดียว อันดับ 7 เมืองตากอากาศบาโจมิ เมืองเล็กน่ารักอันแสนเงียบสงบ และมีชื่อเสียงในด้านน้ำแร่มากที่สุดของประเทศ เพราะเป็นแหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติ มีที่พักมากมายที่เปิดให้บริการแช่น้ำพุร้อน และความดีก็คือที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี แช่น้ำร้อนตอนไหนก็ฟิน อันดับที่ 8 หมู่บ้านมรดกโลกอุชกูลิ หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่าเป็นชุมชนที่อยู่สูงที่สุดในทวีปยุโรป ที่ความสูง 2,100 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 300 คนเท่านั้น แต่ก็มีโรงเรียน โบสถ์ ร้านอาหาร ร้านค้า โรงแรม ที่พัก ครบจบในที่เดียว แม้นักท่องเที่ยวอาจจะน้อยจนเงียบไปบ้าง แต่นี่ก็คือเสน่ห์ที่แท้จริงของที่นี่ ซึ่งมีความเรียบง่ายและชาวเมืองยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้ได้เป็นอย่างดี อีกที่นี่ยังเที่ยวได้ทุกฤดูอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวที่นี่จะมีหิมะปกคลุมนานถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียว อันดับ 9 ชุมชนปล่องไฟเมสเตีย เมสเตียเป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ระหว่างทางไปเมืองอุชกูลิ เอกลักษณ์ที่ชัดเจนของเมืองนี้คือทุกบ้านจะมีหอคอยขนาดใหญ่เห็นเด่นชัด ที่หากมองไกลๆ จะนึกว่าเป็นปล่องไฟเลยทีเดียว ซึ่งในสมัยก่อนใช้เพื่อการรักษาความปลอดภัยของเมือง แม้จะเป็นเมืองเล็กแต่บรรยากาศยิ่งใหญ่มาก รายล้อมด้วยภูเขาด้วยความสูง 1,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล มีพิพิธภัณฑ์ให้ศึกษาประวัติศาสตร์อยู่ 2-3 แห่ง อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือที่นี่มีเส้นทางเดินเขาชมป่าสนด้วย น่าจะถูกใจสาย trekking เป็นแน่ อันดับ 10 เมืองริมทะเลดำบาทูม กลับมาเที่ยวเมืองกันบ้าง ที่บาทูมิ เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของจอร์เจีย อยู่ริมชายฝั่งทะเลดำบริเวณเชิงเขาคอเคซัส ที่ภายในเมืองจะมีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมและสมัยใหม่ไว้อย่างลงตัว ใครชอบที่เที่ยว entertainment เยอะๆ น่าลองมาแวะดูค่ะ และก็มาถึงอันดับสุดท้าย อันดับที่ 11 เมืองแห่งความรัก ซิกนากี เมืองเล็กๆในแคว้นคาเคติทางตะวันออกของประเทศจอร์เจีย มีชื่อเสียงในด้านความโรแมนติกและบรรยากาศเมืองเก่าที่งดงาม ท่ามกลางวิวทิวทัศน์ของหุบเขาอาลาซานีและเทือกเขาคอเคซัส จนได้รับสมญานามว่าเมืองแห่งความรัก ที่สำคัญอย่าลืมชิมไวน์ท้องถิ่นเป็นอันขาด เพราะที่นี่เป็นแหล่งผลิตไวน์ที่สำคัญของจอร์เจีย มีโรงไวน์หลายแห่งที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชม แล้วเราควรเที่ยวจอร์เจียเดือนไหนดีล่ะ สภาพอากาศของจอร์เจียค่อนข้างหลากหลายค่ะ หลักๆแล้ว ฝั่งทางตะวันตกนั้น อากาศจะอบอุ่นมากกว่าทางด้านตะวันออก เพราะอยู่ติดกับทะเลดำ พูดกันตามตรงจอร์เจียเที่ยวได้ทั้งปีค่ะ อยู่ที่ว่าชอบบรรยากาศของฤดูไหนมากกว่า โดยอุณหภูมิเฉลี่ยแต่ละช่วงก็ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิจะอยู่ราวๆเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 10-24 องศาเซลเซียส เป็นช่วงที่เที่ยวได้สบายที่สุด ต้นไม้ใบหญ้าจะออกสีเขียวๆหน่อย แถมใส่เสื้อกันหนาวธรรมดาก็อยู่ได้ ฤดูร้อนจะอยู่ช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 16-31 องศาเซลเซียส แดดแรงแน่นอน ใครขี้หนาวมาช่วงนี้แทนได้ ฤดูใบไม้ร่วง อยู่ระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 4-20 องศาเซลเซียส ช่วงนี้จะมีใบไม้เปลี่ยนสีให้ดูด้วยสวยงามมาก แต่ถ้าเที่ยวบนเขามีลมแรงๆจะหนาวมาก ฤดูหนาว อยู่ช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ -3 ถึง 8 องศาเซลเซียส ช่วงนี้จะมีหิมะตก ใครชอบสีขาวโพลนให้มาได้ แต่ถ้าขึ้นเขาอาจหนาวสั่นถึงกระดูก ควรเตรียมร่างกายและเสื้อผ้าให้พร้อม แล้วจอร์เจียนั้น ค่าครองชีพถูกหรือแพงกันละเนี่ย นอกเหนือจากค่าตั๋วเครื่องบินที่ราคาค่อนข้างสูงแล้ว ราคาประมาณ 16,000 ถึง 25,000 บาทไปกลับ การใช้ชีวิตในจอร์เจียนั้นพอๆกันกับในเมืองไทยเลยค่ะ ค่าที่พักมีตั้งแต่ราคา 600 ถึง 2,300 บาท แล้วแต่ประเภทที่พัก ส่วนค่าอาหารปกติจะอยู่ที่ประมาณ 40-120 บาท ค่าเบียร์เริ่มที่ 20 บาทก็ซื้อได้แล้ว ค่าอาหารในแมคโดนัลล์จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13 ลารีจอร์เจีย หรือประมาณ 156 บาทเป็นต้น อยู่สบายเลยรับรอง ไม่มีร้านแลกเงินในไทยเปิดแลกสกุลเงินลารีจอร์เจีย ดังนั้นให้แลกเงิน US หรือเงินยูโรไป และแลกเป็นลารีที่ประเทศจอร์เจียค่ะ อาหารท้องถิ่นจอร์เจีย ไปแล้วต้องห้ามพลาด อาหารจอร์เจียนั้นคนไทยน่าจะคุ้นเคยได้ไม่ยากค่ะ กินง่ายสไตล์ยุโรป แต่เมนูที่ห้ามพลาดจริงๆ ก็คือคาชาปุรี ซึ่งเป็นขนมปังที่รสสัมผัสคล้ายแป้งพิซซ่าแบบหนานุ่ม มีไข่ ชีส เนยอยู่ตรงกลาง ก่อนกินก็คนๆให้ส่วนผสมตรงกลางทั้ง3อย่างเข้าด้วยกัน ก็จะได้ความหอมหวานมันๆครีมๆ ส่วนอีกเมนูคือคินกาลี่ เป็นเกี๊ยวที่หน้าตาสไตล์ยุโรป หน้าตานั้นคนไทยน่าจะบอกได้ว่าเหมือนเสี่ยวหลงเปาก้อนโต ที่ข้างในมีน้ำซุปร้อนๆคลุกคลิกอยู่ด้วย ของฝากจอร์เจียซื้ออะไรดี ไวน์จอร์เจียนั้นน่าจะเป็นของฝากที่เจ๋งที่สุดแล้วของจอร์เจียค่ะ ว่ากันว่าไวน์จอร์เจียนั้นรสนุ่มละมุนที่สุดในโลกด้วยนะ นอกเหนือจากไวน์แล้ว ของฝากยอดนิยมอีกอย่างก็คือแก้วที่ทำจากเขาสัตว์ค่ะ โดยรูปทรงของแก้วคือวางตั้งไม่ได้ด้วย บังคับว่าต้องดื่มให้หมดแก้วอย่างเดียวถึงจะวางได้ น่าจะถูกใจสาย drink เป็นอย่างดี นอกเหนือจากนี้ก็มีพวกข้าวของเครื่องใช้ที่ทำจากสแตนเลสต่างๆด้วย ถ้าอยากไปแล้วจอร์เจียเดินทางไปยังไง ปัจจุบันในปี 2025 ยังไม่มีสายการบินที่บินตรงจากไทยไปลงที่เมืองหลวงจอร์เจียทบิลิซีเลยค่ะ ต้องแวะเปลี่ยนเครื่องอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เปลี่ยนที่ไหนก็แล้วแต่สายการบินค่ะ เช่น กาตาร์แอร์เวย์ไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮา หรือเทอร์กิชแอร์เวย์เปลี่ยนเครื่องที่ตุรกีเป็นต้น ใช้เวลาบินรวมเปลี่ยนเครื่องทั้งสิ้นประมาณ 12-20 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับเส้นทางและระยะเวลาการแวะพัก เห็นหรือยังคะ ว่าจอร์เจียนั้นน่าเที่ยวมากมายขนาดไหน ใครอยากไปเที่ยวประเทศบรรยากาศยุโรปในราคาเอเชียแล้วก็ จอร์เจียนี้ต้องไปจริงๆค่ะ เที่ยวได้1 ปี เที่ยวได้ทุกฤดูอีกต่างหาก รู้แล้วรีบไปก่อนที่จะฮิตจนนักท่องเที่ยวแห่กันไปจนวุ่นวายเด้อ